สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับในรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับเวลาบ่าย2โมงถึง3โมงนะครับทางช่อง Komchadluek tv นะครับกับผมวันนี้นะครับอาจารย์พีทพีรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ค่ะสิริยาราจันเจริญค่ะ
ครับหรือว่าน้องกิฟต์นั่นเองนะครับ
นะครับ
ก็คือน้องสาวคนสวยของเรานี่เองนะครับเป็นทนายความมือใหม่ด้วยและก็รุ่นใหม่ด้วยนะครับ
นะครับ ครับ นะครับแต่ก็มากด้วยความรู้นะอาจารย์ไมค์นะ
ใช่ถึงจะมือใหม่แต่ความรู้นี่เต็มเปี่ยมเลยนะครับกับน้องกิฟต์
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
ของเรานี้
ครับ
นะครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไหมครับอาจารย์ไมค์
วันนี้เนี่ยนอกจากที่ว่าช่วงที่2ก็เป็นปกตินะที่จะต้องมีการตอบถามปัญหาข้อกฎหมายนะครับก็เดี๋ยวบอกเบอร์ก่อนเลยน้องกิฟต์บอกเบอร์ท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมเลยเผื่อมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02-338-3837-9 ค่ะ
ครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางในทาง
นะครับ
Facebook ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่สะดวกที่จะโทรเข้ามาในช่วงเบรกที่2ก็สามารถ
ค่ะ
search คำว่าทนายหน้าใสนะครับใน Facebook ของที่ท่านผู้ชมมีใช้กันโดย
ครับ
ค่ะ
ทั่วไปนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปพิมพ์คำถามทางเราจะรีบตอบให้ทันทีถ้าเกิดมีเวลารายการก็จะตอบให้เลยนะครับ
อ่า อ่า ครับอืม
สำหรับวันนี้เนี่ยจะมีประเด็นข่าวในช่วงแรกเนี่ยที่ว่าจะมาพูดคุยกันเนี่ยมีข้อกฎหมายหลายอันเลยครับอันเรื่องแรกก็คือภาครัฐเนี่ยเอาจริงกับการ
อืม
กวาดล้างซอฟต์แวร์เถื่อนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าตอนนี้มีมาตรการใดๆบ้างนะครับ
ครับ
อันที่2ก็เป็นข่าวคือมีการตะครุบแก๊งค้ายาเสียสาวนั่นเองอันนี้เป็นข่าวดังเลยน้องกิฟยิ้มเลยเรื่องนี้
อืม ครับ
<laughs> นะครับ อันที่3ครับอันนี้เป็นเตือนครับแล้วก็ระวังภัยแล้วก็ให้มีการแบบ
ครับ
ร่วมรณรงค์นะเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุและเลี่ยงการผิดกฎหมายนั่นเองก็คือ
ครับ
ถ้ามีการเปิดไฟตัดหมอกพร่ำเพรื่อเนี่ยเสี่ยงอุบัติเหตุและยังผิดกฎหมาย
ค่ะ
จริงๆคือมันมีกฎหมายอยู่แล้วแต่ท่านผู้ชมไม่ค่อยรู้ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ไมค์มาเล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ปิดด้วยเรื่องสุดท้ายครับก็คือข่าวต่างประเทศเป็นปกติเลยครับอาจารย์พีชชอบมาเล่าให้ฟังนะครับ
นะครับ ครับ นะครับ
ก็คืออินเดียครับ เขาจะเปิดศาลที่พิจารณาคดีเกี่ยวกับสตรีนั่นเอง
เพราะอินเดียตอนนั้นจำได้ไหมอาจารย์ไมค์มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสตรีที่โดนรุม
นะครับ
ข่มขืนกระทำชำเราบนรถเมล์นะครับทีนี้
ใช่ที่เป็นคุณหมอนะ
ใช่ทีนี้ก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงสตรีเนี่ยที่อินเดียเนี่ยเยอะนะครับเขาก็เลยมีนโยบายใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ ช่วงหลังรู้สึกอินเดียนี่มีเรื่องเกี่ยวข้องผู้หญิงเยอะนะ
สิทธิ
ครับ
มี
สตรีค่ะ
ใช่มีตอนหนึ่งที่เราเคยมาพูดคุยกันก็คือเรื่องประเด็นที่
อ่า
ที่สตรีเนี่ยเขาขอว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ครับ อ่าใช่
อืมใช่
ใช่ไหม
แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเสียทรงผมเสียทรงนั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องอันนี้ก็จะมีศาลสตรีอีกนะครับ
นะครับเพราะเดี๋ยวผมเสียทรง <laughs> ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแต่ละเรื่องแต่ละข่าวเลยเอาตั้งแต่เรื่องแรกเลยครับ
ครับ
ค่ะก็เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ มีการปราบปรามมาตั้งนานแล้วแต่ว่าขณะนี้เนี่ยก็ มีการเอาจริงเอาจังมากขึ้นนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยแต่เดิมนะคะก็มีการตั้งคณะกรรมการนโยบายทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติขึ้นมา คณะกรรมการตัวนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ขึ้นเพื่อตั้งขึ้นเพื่อปราบปรามรณรงค์แล้วก็ลดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการค้าของไทยแล้วก็ต่างประเทศได้นั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็ขณะนี้มีการผลักดันกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาแล้วเป็นกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาซึ่งคาดว่าในปี
อืม
2556 เนี่ยกฎหมายตัวดังกล่าวเนี่ยจะออกมาบังคับใช้ได้ทัน
อ๋อก็คือจริงๆเราเนี่ยมีตัวกฎหมายลิขสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่อาจจะมีตั้งแต่ปี
ค่ะ
2537 นะมันก็เลยยังไม่ค่อยปรับปรุงไม่ค่อยทันสมัยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ยิ่งปัจจุบันเนี่ยในโลกเราเนี่ยเป็นโลกไซเบอร์มากขึ้นนะ
ใช่ค่ะขณะนี้ก็มี
นะ ครับ
เรื่องของ 3G ขึ้นมาเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะก็รัฐบาลก็คงเล็งแล้วค่ะว่าคนจะคงหันมาใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คงเพิ่มมากขึ้นไปด้วย
อืมมีโอกาสมี
นะคะ
ใช่มี
โอกาส
ใช่มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะ
โอกาส นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็มีการประชุมร่วมกันแล้วว่าระหว่างรัฐบาลเนี่ยก็ได้เชิญบริษัทผู้ผลิตซอฟต์แวร์เข้ามานะคะมาประชุมอย่างเช่น Microsoft Word Microsoft นะคะโทษที
ครับ
ค่ะมาซื้อซอฟต์แวร์ให้กับหน่วยงานรัฐในราคาถูกก็คือซื้อจำนวนมากก็ราคาถูกลงตามไป
ครับจริงๆนโยบายนี้ก็มีมานานแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
เช่นทาง Microsoft เนี่ยก็จับมือกับทางกระทรวงศึกษานะครับก็
ค่ะ
รณรงค์ให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยได้ใช้ซอฟต์แวร์ในราคาที่ค่อนข้างถูก
ค่ะอย่างประเทศเวียดนามเขาก็ทำสำเร็จไปแล้วนะคะ
นะครับ
ครับก็คือเขาอยากให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีก่อน
ครับ
นะครับในการใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์นั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับโดยการที่ว่าเปิดให้
ครับ
มีการ ให้บริการซอฟต์แวร์ที่มีราคาประหยัดนั่นเองนะครับ
อืม คือจริงๆซอฟต์แวร์ในต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างสูงนะเมื่อมาเทียบกับคนไทยใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วราคาแผ่นแท้กับแผ่นก๊อปปี้เนี่ยพูดตรงๆเนี่ยมันต่างกันหลายเท่า
ต่างกัน สูงมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นสำหรับ คนไทยใช้สำหรับ student สำหรับ home คอมพิวเตอร์
Home use อะไรฮะ
นะครับตอนนี้ก็จะถูกลงค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะอย่างในปี
ครับ
2555 ที่ผ่านมานะคะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยหรือคือกองนี้นะคะอยู่ในการควบคุมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เข้าตรวจค้นองค์กรธุรกิจใหญ่ๆนะคะ
อืม
182 แห่งทั่วประเทศไทย
ครับเป็นยังไงบ้างครับเขาไปตรวจแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะตรงนี้ก็คือ พบการใช้ซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์เยอะมากนะคะก็คือ
ครับ
4,573 เครื่องเลยทีเดียว
อื้อฮือ
อืม
ค่ะ ตรงนี้ก็คิดเป็นมูลค่าความเสียหายถึง 447 ล้านบาท
อืม
ครับ
จริงๆแล้วนี่ที่ว่าเยอะแล้วจริงๆลดลงมาจากปี 2554 นะคะ 17% ลดลงมาแล้วค่ะ
นี่คือลดลงมาแล้ว
ลดลงมาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห
ยังเสียหายตั้งเยอะขนาดนี้เลยนะครับ
ค่ะ อย่างซอฟต์แวร์ที่ถูกละเมิดส่วนใหญ่นะคะก็มักจะเป็นของบริษัท Microsoft นะคะ
อืม
ไทย Software Enterprise Autodesk แล้วก็บริษัท Siemens
อืมครับ
อืม
ค่ะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดนะอย่าง
ครับ
อุตสาหกรรมถ้าแบ่งตามประเภทธุรกิจแล้วเนี่ยตามองค์กรพวกนี้ 60% เนี่ยนะคะเป็นอุตสาหกรรมอุปกรณ์เครื่องจักรโลหะนะคะอุตสาหกรรมการออกแบบอุตสาหกรรมการก่อสร้าง
อืมพวกนี้จริงๆซอฟต์แวร์ค่อนข้างแพงนะอาจารย์ไมค์นะเห็นเมื่อก่อนเราเคยเห็นนะพวก AutoCAD พวกอะไรพวกนี้นะ
ค่ะเพราะว่าโปรแกรมการออกแบบ
ใช่ครับ
ซอฟต์แวร์หนึ่งเนี่ยผมเคยเห็นคุณอาเพื่อนคุณอาผมเป็นวิศวะเป็น
ค่ะ
ครับ
สถาปนิกเนี่ย
อ่า
โอ้ตัวหนึ่งเนี่ย25,000 โอ้โหผมดู
ครับตัวซอฟต์แวร์อย่างเดียวแล้วนะ
ซอฟต์แวร์อย่างเดียว
ค่ะ
ครับยังไม่รวมค่าเครื่องค่าอะไรที่ต้องมีสเปคที่สูงด้วย
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
อย่างอีก 40% ที่เหลือนะคะก็เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอาหารแล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะคะ
ครับ อืม ครับ แล้วเป็นยังไงครับโดยค่าเฉลี่ยแล้วรวมๆเนี่ยเมื่อกี้น้องกิ๊ฟบอกของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยสูงเนี่ยเทียบกับต่างประเทศแล้วเนี่ยของเราเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือเป็นยังไงครับเมื่อเทียบกับทั่วโลกของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับทั่วโลกแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ค่าเฉลี่ยของทั่วโลกนะคะอยู่ที่
ครับ
42% ค่ะ
อืมคุณโต๊ะก็สูงเหมือนกัน <laughs> ครับ
ซึ่งรัฐ ค่ะก็สูงค่ะแต่ว่า รัฐบาลไทยของเราเนี่ยได้ตั้งเป้าไว้ว่าปลายปี 2556 เนี่ยนะคะจะลดอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ให้เหลือ 68% ค่ะ
อืมก็ลดลงมาค่อยๆลดเพราะว่าได้ข่าวว่าปีนี้จริงๆเราเนี่ยยังไม่ปราบปรามใช่ไหมตามนโยบาย
ค่ะยังเป็นนโยบายการเน้นรณรงค์ก่อนเป็นการเตือน
อ่า
รณรงค์ให้ใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องที่ถูก
ค่ะ
อ่า
ลิขสิทธิ์ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดไม่ดำเนินการภายในปีนี้ไม่ทำให้ถูกต้องปีหน้าจะมี
ครับ
อาจจะมีการปราบปรามนะคะ
โครงการใหม่ปราบปรามแทน
คราวนี้ปราบปรามแล้วนะคราวนี้นอกจาก
ครับ
ต้องระวังกันนะคะตอนนี้
รณรงค์
ครับ
อย่างจริงๆแล้วเนี่ยประเทศของเราเนี่ย
ครับ
เริ่มปราบปรามมาตั้งแต่ปี 2538 แล้วนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าขณะนั้นเนี่ยอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์สูงมากเลยค่ะ 90% หรือพูดง่ายๆก็คือคอมพิวเตอร์100 เครื่องเนี่ย90 เครื่อง
90 เครื่องเป็นซอฟต์แวร์ผิดลิขสิทธิ์
ซอฟต์แวร์ ใช่ค่ะ
ครับมีแค่10
อืม
เครื่องเท่านั้นเองที่ทำถูกต้องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะมาดูโทษกันบ้างดีกว่าโทษนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดบุคคลใดเนี่ยทำซ้ำดัดแปลงนะคะเผยแพร่ต่อสาธารณะให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนาของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะโดยผิดกฎหมายก็คือไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์หรือคนที่คิดโปรแกรมนั้นขึ้นมาเนี่ยก็มีโทษนะคะละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์
ครับ
อืม
อืม
ตอนแรกก็เป็นโทษปรับก่อนนะคะก็ตั้งแต่ 20,000 ถึง
ครับ ครับ
200,000 บาท
แล้วอย่างน้องกิฟครับถ้าสมมุติพี่เนี่ยไปซื้อโปรแกรมของแท้มาเลย แต่น้องเพื่อนน้องกิฟบอกว่าเอ้ยพี่พีทช่วยก๊อปปี้ให้หนูไปใช้หน่อยพี่เนี่ยซื้อของแท้มาแล้วพี่เนี่ยสามารถก๊อปให้เราใช้ได้ไหมฮะนี่
ค่ะ อันนี้ถ้าพี่ผิดก๊อปนี่ก็คือละเมิดแล้ว
ละเมิดแล้ว
ค่ะ
เมื่อแหละ
นะครับต่อให้เราซื้อของแท้มาเราก็ไม่มีสิทธิ์ก๊อปต่อให้คนอื่นครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ทำซ้ำดัดแปลงเนี่ยก็คือผู้สร้างสรรค์เท่านั้นก็คือคนคิดโปรแกรมเจ้าของโปรแกรมนั่นเองนะคะ
ครับ อืม แล้วนี่หลายคนเข้าใจผิดเพราะคิดว่าเฮ้ยเราซื้อมาแผ่นแท้แผ่นหนึ่งเป็นคนมีน้ำใจครับเห็นอาจารย์ไม้เป็นเพื่อนน้องกิ๊ฟเป็นเพื่อนก็ก๊อปปี้เอาไปแจกกระจายกันใช้
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างบางคนนี่คือก๊อปมาจำหน่ายก็มีอันนี้ก็
อ่ะฮะ ครับ
วันนั้น
ผิดจริงๆ
<laughs> อันนี้ผิดหนักเลยครับ
ยิ่งผิด
ถ้าจำหน่ายก็คือเป็นถือว่าเป็นการทำเพื่อการค้าโทษจะหนักขึ้นไปอีกนะคะ
แน่นอนเลย
ครับ
คือมีโทษจำคุกด้วยตั้งแต่6 เดือนถึง4 ปี
อือฮึ
หรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะอันนี้โทษสูงกว่า
อืม เป็นโทษค่อนข้างสูง
ใช้กันทั่วไป ค่ะถ้าเป็นการทำเพื่อการค้านะคะ
ครับ อืมเนาะโอเคนะครับเรื่องความรู้เรื่องลิขสิทธิ์ก็พอสมควรนะครับ
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเพราะว่าเชื่อว่าสมัยนี้นะคะคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันเราไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับ ครับโอเคนะครับ
ครับ ครับประเด็นที่สองเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับมีการรวบนะครับแก๊งยาเสียสาวนะครับ
ค่ะอันนี้ต้องฝากผู้หญิงไว้
ไอ <laughs>
โดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าอันนี้ก็ผู้ชายก็โดนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น
ครับ ถูกต้องนะครับ
แสดงว่าต้องมีรวบแก๊งไอ้อะไรนะยาเสีย
ค่ะ
ครับ
หนุ่มด้วย
ค่ะ
ต่อไปอาจจะมีข่าว
เพลินเพลินเพลิน
อันนี้ผู้ชาย
อย่างนั้น
เพลิน
ที่เสียทรัพย์ค่ะพี่ไม้
อ๋อแสดงว่ายาเสียทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ผู้ชายไม่เสียทรัพย์อย่างเดียวครับเสียตัวก็มีครับเพราะว่าเขาบอกว่ายาชนิดนี้เนี่ยก็คือมีกลุ่มชายรักชายอะไรเงี้ยที่ไปมอม
อ๋อมีเกย์ นะคะ ค่ะใช่ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยตามพวกสถานบันเทิงต่างๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องเล่าให้ฟังท่านผู้ชมฟังก่อนว่ายาตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับเป็นยาที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับชื่อยาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่ชื่อยา
ค่ะ
GHB นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่ 1 ตามพระราชบัญญัติวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับพ.ศ. 2518 นะครับคือห้ามจำหน่ายเลยห้ามใช้ห้ามนำเข้าประเทศหากใครละเมิดเนี่ยมีโทษจำคุก 5 ถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ เพราะยาชนิดนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ทำในการกดประสาทนะครับทำให้หลับนะครับจึงใช้เป็นยาสลบในทางการแพทย์เท่านั้นนะครับแต่มีผลข้างเคียงนะครับที่เมื่อเอาไปใช้เนี่ยในปริมาณมากเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับต่อมาจึงได้ยกเลิกการใช้ยาตัวนี้ทั้งในการทางการแพทย์เนี่ยก็ยกเลิกนะครับและยกระดับยาชนิดนี้เนี่ย GHB เนี่ยนะครับเป็นยากลุ่มควบคุมพิเศษห้ามใช้ทุกกรณีนะครับแต่ปรากฏว่ากลับมีการนำแอบอ้างแอบเอามาใช้เพราะยาชนิดนี้เนี่ยนี่เขาบอกว่ามันไร้สีไร้กลิ่นนะครับทำให้เราเนี่ยระวังตัวได้ยากโดยยาชนิดนี้นอกจาก
ค่ะ ใช่
GHB แล้วเนี่ยยังมียาประเภทหนึ่งก็คือยา อัลปาโซแลมนะครับ ซึ่งใช้เพื่อคลายความกังวลให้กับผู้ป่วยนะครับ โดยยาประเภทนี้เนี่ยเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่4นะครับแต่นะครับมีการลงนามประกาศนะครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2555 นะครับและจะมีผลในวันที่ 17 มิถุนายน 2516 นี้นะครับว่าให้ร้านขายยาคลินิกนะครับต้องส่งยาชนิดนี้เนี่ยคืนให้แก่ผู้ผลิตทั้งหมดภายในวันที่ 16 นะครับ เพราะเดิมเนี่ยยาชนิดนี้ยังไปใช้ได้แต่
ค่ะ
ร้านเนี่ยเราไปซื้อเองเนี่ยจะไม่ได้ต้องมีใบสั่งจากแพทย์มาถึงจะใช้ได้แต่ต่อไปนี้เนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับยาชนิดนี้จะถูกเก็บเอากลับมาทั้งหมดเพราะว่าปรากฏว่าอะไรรู้ไหมจันไมายในต่างจังหวัดเนี่ยบางทีไม่ต้องมีใบจากแพทย์นะแค่รู้จักซีกับเจ้าของร้านนิดนึงเนี่ย
ครับ
เข้าไปซื้อได้เลย
เขาไปซื้อได้เลย
ซื้อได้ ครับ
ค่ะ
นะครับคือก็เข้าใจคือบางคนเนี่ยเขาก็รู้ก็คือได้ใบสั่งจากแพทย์มาแล้วแล้วครั้งหลังขี้เกียจจะไปหาแพทย์ละเพราะบางทีเดินทางลำบากเดินทางไกลก็ไป
ครับ ก็เลยใช้ความสนิทชิดเชื้อความที่รู้จักกันไว้ใจกันก็เลยขายให้เลย
แล้วเขาก็ไว้ใจ นะครับ ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยก็มีการแอบเอายาชนิดนี้อย่างนี้